สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะพาจำสายน้ำหยดกันนะคะ แต่อันนี้เป็นมันที่โตแล้วอะค่ะ ก็เลย จะเห็นเขียวๆเพราะว่าปกติแล้วเขาจะต้องแบบวางสายก่อนแล้วค่อยปักมันนะคะ ไปค่ะไปดูกันค่ะ นี่คือสายที่จะจ้ำกับหัว ก๊อกเนี่ยนะคะ ก็ จะต้อง ตัดเขาให้มันเป็นปากฉลามอะค่ะ ปากแหลมๆกรรไกรก็ไม่อำนวยเหลือเกิน อุปกรณ์ก็จะมีกรรไกรนะคะ ให้มันเป็นแบบนี้ แล้วเวลาที่หมุนเข้าไปอย่างนี้นะคะ เราเสียบเข้าไปก็ โอ้โหตัดขี้เหร่มาก <laughs> ไม่เป็นไร เนี่ยค่ะ มันจะมีรอย เล็กแล้วก็ไปหาใหญ่เนี่ยนะคะ เราก็ค่อยๆหมุน พอหมุนต้องหมุนเข้าไปให้ลึกๆนะคะ เพราะว่าถ้าไม่งั้นอะเวลาแรงน้ำดันอะ มันก็จะหลุดออกมาอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องมาเสียเวลาจำเข้าใหม่ แล้วก็ข้อสังเกตนะคะ อันนี้มันใกล้กับตาน้ำที่มันเป็นตาน้ำ <coughs> ตาน้ำออกค่ะ แล้วเวลาสมมติเสียบเข้าไปมันก็จะไปติดกันอีก ก็จะต้องตัดไปเลยค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่มันก็ระหว่างตาน้ำต่อตาน้ำตรงนี้นะคะ ก็จะประมาณ1 คืบ แล้วก็ ตัดเลยค่ะ ตัดทิ้งไปอย่างนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นสายที่ใช้มาบ้างแล้วนะคะ ไม่ได้ซื้อใหม่อะค่ะก็จะตัดประมาณนี้ ให้มัน แหลมๆประมาณนี้นะคะ ก็เอียงหมุนเอียงซ้ายเอียงขวาหน่อย <coughs> ก็พอดันลึกสุดแล้วก็หมุนนะคะ มันก็จะล็อก นะคะแล้วก็ทดสอบดึงแรงๆ เพราะว่าบางทีอ่ะ น้องหมามาเดินวิ่งบ้างอะไรบ้างหลุด เรายังไงเราก็ต้องมาดู จำสายอีกอะค่ะ เสียเวลา อันนี้เราก็เปิดปิดไว้ทางเดียวก่อน อันนี้ถ้าตัวนี้เก่าๆอย่างเงี้ยค่ะ บางทีมันหมุนหมุนอย่างเงี้ย แล้วมันหัก เราก็จะต้องมานั่งเปลี่ยน แต่ตอนนี้ยังไม่ค่ะ ว่าจะพาจำสายก่อน ก็นี่นะคะ จะจำยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ อันนี้คือไม้หลักที่จะยึดกับ สายนู้นนะคะ พอจำเสร็จแล้วเนี่ยปลายสายอะค่ะ เราจะต้อง มาใช้ไม้หลักมัดสายน้ำหยดด้วยอะค่ะ เราจะใช้เป็นไม้ทุบไปไงตอกเข้าไป ก็ พันค่ะ เพราะว่า พอเขาผ่านไปได้สัก 3-4 เดือนนะคะ เราก็ไม่ต้องให้น้ำหยดเขาแล้ว ก็มัดแบบไม่ต้องแน่นมากนะคะ แต่ก็ไม่ให้หลุด ห่วย <laughs> ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปดึงสาย เพราะว่าเรามาวางสายตอนที่เขาโตแล้วค่ะ เราต้องมานั่งจัด เส้นนะคะ ให้มันอยู่ตรงโคน จะไม่เหมือนกับตอนที่วางสายน้ำหยดก่อนแล้วค่อยปักอะค่ะ ถ้าอย่างอันนี้สายมันสั้นนะคะ ต่อไปไม่ถึง ท้ายค่ะ เราก็จะต้องต่อค่ะ โดยใช้ตัวเชื่อมแบบนี้นะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวก่อน อันนี้พอสวมไอ้ตัว ปลายสายนะคะ เข้ามาจนสุดแล้วก็ ค่อยๆเอาฝาชุบเนี่ยค่ะ กด อุ้ยหลุด เดี๋ยวอย่างนี้ไม่แน่นแป๊บนึงค่ะ นะคะดึงแน่นๆ ไม่หลุดแล้วค่ะ ทดสอบนะคะ จะต้องเหยียบอีกฝั่งไว้แล้วก็ลองดึงด้านนี้นะกระตุกกระตุกเนี้ยถ้าไม่แน่น เพราะว่าเผื่อเวลาหมาเขาวิ่งลัด ผ่านเนี่ยค่ะ ก็ไม่หลุดไม่ขาดจากกัน